สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนอยู่กับส่องทรัพย์สินแซ่แนวแซ่แนวอีกแล้วเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ข่อยว่างงานพี่น้องก็สิมาเว้าเรื่องโควิด -19 ให้พวกเจ้าฟัง โควิดโคดากนี่เด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ข่อยหยุดงาน22มื้อ ศูนย์โมโห จะเอะ อย่าฝ่าลืมกันเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ผู้ใดกดแล้วก็กดอีกบอกหมู่กดโลดจ้า
อยากออกกล้อง
เข้าได้ไหม
อะไรสดกันนะไปถ่ายบะหมี่บ้างดิ ขายบะหมี่
มันรอขึ้นของ สี่มุมเมือง ขึ้นพักขึ้น
มื้อนี้กับ ประกาศพี่น้องมื้อ
ว่าไล่สดเลยเด้
เมื่อคืนนี่เขาประกาศตอน4 ทุ่ม บอกว่าให้ปิดห้างตอนแรกเพิ่นได้บอกว่าปิด ก็รอคำสั่งจากผู้จัดการห้าง น้องอำก็เลยมาฮอดห้องก็เลยมีสายเข้าว่าพรุ่งนี้หยุดงานว่าซั่นตั้งแต่วันที่22จนถึงวันที่12เมษาเนาะ ก็ซอยกันรักษาสังคมเนาะพี่น้อง ก็จั่งใดได้เนาะผู้ใดสิอยากเกิดเนาะแบบนี้เนาะ มันก็อยู่ยากอยู่พี่น้องการกินการอยู่การกินมันก็ยากเนาะ กินร้อนช้อนกลางเดินทางไปต่างจังหวัดก็ยากพี่น้องต้องไปรายงานตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็โดนกักตัวอีก14มื้อ ก็สิเมือคือเก่านั่นล่ะเนาะมันสิอยู่ได้จั่งใดเนาะ เจ้าว่าบ่ มันเป็นโรคไวรัส ไวรัสชนิดหนึ่ง เนาะมื้อนี้ก็เลยแบบว่า ไปเก็บเอาของอยู่ที่อั่นสาขาแล้วก็เลยนั่งรถมาเล่นลำลูกกาซั้นดอกมื้อนี้วันที่25น้องอำจะเดินทางกลับยโสธรแล้ว น้องอำก็จะไปถ่ายคลิปหาปูหาปลา เนาะ มื้อนี้ก็จะมาแบบว่า ขายปลาพงปลาเผาซอยเจ๊แพเนาะ ซอยเจ๊แพรีเผาปลา กำลังสิตั้งร้านนะพี่น้อง ตอนนี้เวลา 15:44 น.พิกัดลำลูกกาคลอง2นะจ๊ะใครจะมาสั่งได้เลยจ้าสั่งได้เลยจ้าส่งฮอดหมองฮอดบอนพี่น้องขันบ่ไก่ขันไก่ขอคิดค่าน้ำมันนะจ๊ะ ส่งได้ไม่เกิน3 กิโลนะคะ เพราะน้องอ้ำยันนาน้องอ้ำแรนะจ๊ะ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นอาทิตย์แล้วเนาะเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เด้อพี่น้อง กด Subscribe ข่อยแน่ ข่อยฮ้อน ทำไม คือว่าซื้อมากินแต่ผู้เดียวเนาะ เห็นอยู่กับแทนที่จะซื้อมาให้กินนำ เซฟเจ้าของนะพี่น้องเป็นห่วงสุผู้สุคน กินร้อนช้อนกลาง ซื้อเจลซื้อหน้ากากไว้เด้อพี่น้อง เนาะ สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เราก็จำเป็นต้องแบบว่า เซฟเจ้าของ เนาะ วันนี้เราจะมา เป็นแม่ค้าขาย ปลาเผา แล้วก็ขายส้มตำจกข้าวเหนียว ใครจะสั่งปลาเผาก็ inbox Facebook ทรัพย์สินมาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ เริ่มต้นที่130 บาท เดี๋ยวเมื่อบ้านจักสิเฮ็ดคลิปหลายๆพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ มื้อนี้ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮัลโหลทักทายแฟนคลับหน่อย ทักทายแฟนคลับหน่อย
วันนี้จะมารีวิวอันนี้นะครับ
รีวิวอะไรอีกล่ะ
ลูกอม
รีวิวโควิดได้ไหม รีวิวโควิดหน่อย
โควิดไม่ต้อง
ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นเชื้อไวรัสไหม
เป็นครับ
เป็นอะไร
ถ้ากินขนมทั้งสองอย่างเนี้ยมันจะติดเชื้อ
เอา ติดเชื้อก็ไม่ต้องกินสิถ้างั้นน่ะ ร่นซ่าพี่น้องร่นซ่าจอมป่วน เนาะ ฮ้อนแดดฮ้อนอย่างไรพี่น้องเอ้ย แตกเบิดละมองได้แก่นๆก็ยังมีน้ำเนาะ หน้ามันหลาย สรุปแล้วเราก็ได้หยุดงาน 22 วันนะครับ ตามที่เขาประกาศฉบับแรกก่อน แต่ว่าถ้าสถานการณ์มันบ่ดีขึ้นเขาก็จะอาจแบบว่าเลื่อนไปอีกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือถึงแค่วันที่ 12 เมษาหางานให้ข้อยเฮ็ดเด้อพี่น้องข้อยตกงาน <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง แล้วคอยติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปอีกอยู่ เพราะว่าคลิปมันบ่ค่อยได้ลงเนาะ มันยากนำโรคนำภัยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องทรัพย์สิน Channel นำแหน่เด้อพี่น้อง ฮักเด้อ คิดฮอด เป็นห่วง FC ทุกคนเนาะ จั่งใดก็ระมัดระวังแหน่เด้อช่วงนี้โรคภัยมันหลายเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย